อุ้มลักขณาลบรอยสักคำนี้ทำไม หลังแยกทางกับสามี หลังอุ้มลักขณาได้ออกมาประกาศแยกทางกับสามี ผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัวว่า เธอได้ตัดสินใจแยกทางกับสามีแล้ว แต่ทั้งสองคนยังคงทำหน้าที่พ่อแม่ให้กับลูกๆให้ดีที่สุด พร้อมบอกว่าเมื่อทุกอย่างมันมาถึงทางตัน มันไม่สามารถไปต่อกันได้อีก และคงไม่มีภรรยาคนไหนจะรับเรื่องแบบนี้ได้ ทั้งสองคนได้ตกลงมีความคิดเห็นตรงกัน และคิดทบทวนกันอย่างดีที่สุดแล้ว ซึ่งในเวลาต่อมา อุ้มได้เผยภาพรอยสักก่อนและหลังลบที่อยู่บนแขนในอดีตเคยสักคำว่า อุ้มบอล อีกภาพเป็นรอยสักใหม่เป็นรูปคลื่นทะเลทับรอยสักเดิม พร้อมกับเขียนแคปชั่นเอาไว้ว่า ฟ้าหลังมรสุมย่อมสดใสและสวยงามมากกว่าเดิมเสมอ อะไรเกิดขึ้นแล้วย่อมดีเสมอ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ